ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Tensura King of Monsters นะครับ หรือเกมเกิดมาทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว วันนี้ก็อยู่กับผม Thanakrit XD นะครับ วันนี้เราก็ เรียกว่าไม่ได้มาทำอะไรมาก ก็แค่จะมามาแบบมาสุ่มตู้ใหม่นะคือผมก็มีสมุดฟ้าร้อยเล่มก็แบบนั่งฟาร์มยาวๆก็มีสมุดฟ้าร้อยเล่มแล้วครับ เนี่ยครับโอ้โหก็แบบ เยอะเกินร้อยเล่ม วันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้ใหม่ครับซึ่งเพิ่งเข้ามาเนี่ย นั่นคือตู้ที่ไป โคบากับ Overlord นะครับ นั่นคือตู้ของซัคคิวบัสและบัสเตอร์นะครับ หรือ อัลเบโดจังกับเซบาสเตียนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมน่าจะได้สองตัวนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าผมสุ่มหมดเนี่ย ผมจะมี เรียกว่ากระดูก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ผมก็สามารถแลกในตัวตัวหนึ่งในนี้ได้นะท่านผู้ชม ทั้งอัลเบโดทั้งเซบัสเสร็จผมเนี่ยสองตัวนี้บอกเลย ซึ่งวันนี้ผมนั้นอยากจะรู้ว่าไอ้ร้อยบัตรเนี่ยร้อยตั๋วร้อยสมุดเนี่ย มันจะทำให้ผมนั้น ต้องสุ่มถึงการันตีไหมคือผมอยากรู้จริงๆเลย มันจะออกก่อนการันตีหรือผมจะได้ก่อนแต่ผมจะได้ตรงการันตีก็ไม่รู้แต่เรา สุ่มเลยแล้วกันไม่พูดมาก ก็พูดด้วยเยอะละ สิบเปิดด้วยสิบ สิบสมุดแบบรวดเร็ว มาจ้ะมามา เฮ้ยเหี้ยทำไมกูมองไม่เห็น โอ้ค้าง เกลือ ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นวงแหวน โอ้โห เอครับชูนะ กับไทรอาอีกสิบสมุดอย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะเป็นราชาแห่งเกลือหรือเป็นลัคกี้แมน ยี่สิบสมุดแล้วนะ เฮ้ยมันโอ้โหมันบั๊กอะท่านผู้ชมเนี่ยมันอะไร มันไม่มีวงแหวนเลยอะโอ้โหมันบั๊กไปเนี่ย สุ่มไม่สนุกเลยไม่วงแหวนโอ้โห A A สี่ตัวติด S ไม่ออก เอส พี ไม่ออก เอส เอส ไม่ออก สุ่มใหม่หน้าตู้ปั๊บ กดเข้าไป ปื้อเปิดสมุดมาเฮ้ยมีวงแหวนมารอบนี้ไอ้ที่วงแหวนหาย แล้วมันมันสุ่ม เอส พี มันสุ่มตู้แบบนี้มันวงแหวนหายวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ได้ตัวอะไรเอ่ย เอสออกครับกาบินั่นเองกาบิรุดหนึ่งในสิบสองหลอดผู้พิทักษ์ของริโมรุคุง โอเคจะการันตีแล้วนะจะการันตีแล้วนะอีกสี่สิบสมุด มาเลย ก็มาเดี๋ยว เอาไปโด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 มาหนุ่มเอาไปโด เอาไป โอ้ เอส เอ เอ ไอ้เฮียชิออนกับโทกะ การันตีแล้วนะอีก สามสิบสมุด อัลเบโดอัลเบโดจังอัลเบโดจังหัวหน้าผู้พิทักษ์แห่งนาซาลิก อัลเบโดนางเอกของเรา เซบัสก็ได้เซบัส พ่อบ้านสุดหล่อเท่ เอพี โอ้ยเฮียโคตร อีกอีกอีกยี่สิบสมุดนะจะการันตีแล้วนะไอ้หนุ่มพ่อหนุ่ม โอ้โหไอ้เหี้ยออกการันตีชัวร์ป้า โอ้ เอเลนเยเกอร์ โทกะ โซเอเอ มา รอบนี้ไอ้เหี้ยไม่ต้องโดนออกการันตีออกมาไอ้เหี้ยมาเลยเอาเบโด เอาเบโดปั๊บ ล้างตู้ไปหนึ่งทีอะครับ ก็ต้องล้างตู้นะถึงจะได้มานะ เอส พี มันออกยากจริง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอ๋อสายลุงมันเป็นสายลุงไอ้เหี้ยกูตกใจคิดว่าไม่ไม่ไม่ออกมาเป็นสีฟ้า ใคร ถ้าเป็นเซบัสกูอัลเบโด เยี่ยม อัลเบโด ไอ้ที่แต่โมเดลโคตรแปลก <laughs> โมเดลไม่เห็นเหมือนในอนิเมะเลยแต่ไม่เป็นไรอัลเบโดจังกับ ซักคิวบัสของเรา ไอ้เหี้ยออกแต่อัลเบโดซะด้วยไอ้หนุ่มน้อย อีกสามสิบใบสุ่มยาวๆครับเดี๋ยวเราเอากระดูกไปแลกเซบัส เปิดมาตำรา เปิดตำรามาไอ้หนุ่ม เซบัสออกมาเลยเราไม่ต้องเอากระดูกแรกหรอกเซบัสออกมา โอ้ยเหี้ย เมื่อกี้ได้มี เอส พี เหมือนมันจะมีวงแหวนเวทให้เราเห็นแบบ กระยิบจะยับเอ้าเฮ้ยตัว S ว่ะ S ออกว่ะ คางูระซากิยุคิอือหือ ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ ตัวร้าย ตัวร้ายไอ้เหี้ย ไม่มีตัวเดียวเลยโซ เอ เอส ก็ได้ขอโซ เอ เอส มา เซบัสโซ เอ เอส โซ เอ เอส เซบัส ไอ้เหี้ยไม่มีวงเซบัสไม่ออกแล้ว S โซ เอ เอส ตัว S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  ก็ได้ไอ้หนุ่มหนุ่มไอ้เหี้ยค้างนานจังโอ้ โอ้ยเหี้ยหมดแล้วร้อยสมุดแต่ไอ้เหี้ยได้กาบิคาราซากิอัลเบโดไอ้เหี้ยอัลเบโดกูได้กระตรงการันตีด้วยนะ นม เฮ้ยโอ้ยวงแหวนหาย ไอ้เหี้ยแม่งบั๊กเอ้ยเหี้ยโคตรสวย โอ้โหแม่งเป็นแบบนี้แม่งไม่ออก S ก็ไม่ออก ไอ้สัตว์ A ออกอย่างเยอะไอ้เหี้ยอยากไปตีห้าดาวแม่งให้หมดเลย โอเคก็อ่ะ เออไม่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  ก็สรุปนะ ร้อยใบที่ผมสุ่มได้ก็จะมี ไม่เติม ที่เราได้ก็จะมีเอ่อตัวของ ก็จะมีเอาเฮียอัลเบโดก็มีอัลเบโด ไอ้เฮียกาบีไหนวะมีกาบีมี นี่มียูคิ ร้อยบาท เราได้กระดูกมาหนึ่งร้อยกระดูกใช่ไหม บวกกับของที่ผมมีก็จะมีร้อยยี่สิบกระดูกเป๊ะ ไปแลกเซบัสกันเถอะ แหลกจังเลยเอ่ย นี่แลกหลักฐาน นี่ไงเซบาสเตียนจัดไว้ดีสายโจมตี โอ้โห ตัวละครสายโจมตีนะเวโด ไม่ใช่สายแท้งเหรอ ในนี้อันเป็นสายแท้งนะครับ มามาเปิดอันนี้ใช่ไหมเซบาสเตียน โอ้โหไอ้เหี้ยไปไหนนะเอาเซบัสไปไหนมันเข้ากระเป๋าเลยเหรอ เดี๋ยวมาอ่านความสามารถของตัวละครกัน ทั้งเซบัสทั้งอัลเบโด ไม่อัพไม่ เพราะว่าได้มาแล้วเซบัส ถ้าใครดูคลิปแล้วรู้สึกขัดใจตรงที่มันแหลกๆก็ขออภัยนะ มันเล่นใน แอล พี Play แอล ดี Play มันแหลกนะ นี่ครับอัลเบโดโจมตี เอส เอส ป้องกัน เอส เอส เอช พี เอส เอส เรามาดูพรสวรรค์กันก่อนเลยขณะ ขณะที่มีโล่อัลเบโด ได้รับหักลบ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หักลบ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวละครที่ได้รับโล่จากอัลเบโดจะได้รับเอฟเฟกต์นี้เช่นกันภายในสอง turn เอส เค แล้วมาดูพรสวรรค์อันนี้ หน้าที่ทหารยาม ขณะเริ่มในแต่ละ turn หากอัลเบโดไม่ ไม่มี shield จะได้รับ shield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนทันที อัลเบโดมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปกป้องเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับการโจมตีปกติ แบกรับการโจมตีครั้งนี้แทนเขา หากไอถูกโจมตี โอ้แต่อันนี้เหมือนหากไอถูกโจมตีจะเหมือนเอฟเฟกต์นี้ มันจะสามารถใช้กับไอได้นะ โอกาสติดป้องกันจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ย อัลเบโดจะไปกันเพื่อนเนี่ย มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไอจะเพิ่มเป็น สี่สิบ เป็นเหมือนตัวจากเอฟเฟกต์สองอย่างนะ เป็น tank sup นะอัลเบโด ก่อนที่จะทำการป้องกันหัก หากบนตัวของอัลเบโดมี shield อยู่แล้วจะทำการโต้กลับใส่ผู้โจมตีหนึ่งครั้งหลังจากที่ป้องกันแล้วทำ damage เดี่ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้เขา stun หนึ่ง turn skill ดีมากเลยนะ มาดู combo เนี่ย เป็นซัดลอยนะ เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดลอย จะเกิด skill combo อัลเบโดเคลื่อนที่ไปตรงหน้าศัตรูในพริบตา ใช้เฮอบิสโจมตีเป้าหมายทำ damage เดี่ยว หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมาย <coughs> และทำสถานะชักล้มอัลเบโดรับ shield ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เป็นสายสายเกาะมันสายเกาะนะเราโจมตีทั่วไปกันดีกว่า ก็ทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้เฮอบิสโจมตีเป้าหมายดู skill พิฆาต skill พิฆาตอัลเบโด shield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดให้กับเป้าหมายที่เลือก และทำการป้องกันเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสอง สองหลังจากนั้นอัลเบโดได้รับ shield สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด ถ้าทะลวงถึงสามดาวก็จะเปิดบวกนี้เป็นยี่สิบห้าแล้วก็เป็นร้อย ถ้าทะลวงสี่ดาวก็จะเป็นหน้าปั้นถึงเวลร้อยนะท่านผู้ชม เนี่ยก็มันคล้ายๆแบบเราเลือกตัวละครเรามาหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วเราให้โล่ไป ถ้าตัวละครตัวนั้นโดนตีเหมือนอัลเบโดจะทำการป้องกันเขาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะท่านผู้ชม เป็น tank sup อย่างสมบูรณ์แบบ สมกับเป็นอัลเบโดจางหัวหน้าผู้พิทักษ์แห่งนาซาลิก เราไปดูตัวละครพ่อบ้านของเราอีกตัวกันดีกว่า เซบาสเตียน มาดูพรสวรรค์นี้กันดีกว่า เซบัสใช้พลังปราบคุ้มกันตนเองและต้านทานต่อสถานะปลดอาวุธและอัมพาตโอ้โห แก้ทางเออพวกปลดอาวุธอย่างลังกาพรสวรรค์นี้กันดีกว่า พุ่งจิตสังหารเย็ดเคฮาคิราชัน เซบัสปล่อยออร่าสังหารสะเทือนศัตรูทั้งหมดโอเคฮาคิราชันครับ การโจมตีทั่วไปและ skill พิฆาตเดี่ยวศัตรูที่เซบัสเป็นเป้าหมายจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ผล แต่มันน้อยมากแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในเก้า ให้หนึ่งในสิบ เมื่อจำนวน combo ใน turn นี้ถึง สิบ หรือมากกว่า สิบ โอกาสจะได้จะไร้ผลจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตีทั่วไปหลังจากไร้ผลแล้วจะการันตีเกิด combo จากนั้นโอกาสไร้ผลที่เพิ่มขึ้นจะถูก reset เอ่อถ้าอะไรนะก็ค่อนข้างงง น่าจะประมาณ จะปล่อยจิตสังหารไปคนที่โดนจิตสังหารของเซบัสจะมีโอกาสที่ skill พิฆาตเดี่ยวของศัตรูที่เซบัสเป็นเป้าหมายจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไร้ผล แต่ถ้า turn นั้นเราสามารถทำ combo ได้ สิบ combo จะเพิ่มเป็นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และซึ่งมีโอกาสที่จะติด combo ด้วย การันตี combo จะการันตีก็คือเกิด combo แน่นอน จากนั้นโอกาสจะถูก reset โอเค เราดู combo ดีกว่า เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดลอยนะ จะปล่อย skill combo เซบัสกระโดดขึ้นไปอยู่ เหนือเป้าหมายแล้วใช้ skill เท้าเท้า damage ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูและทำให้เกิดสถานะซัด ซัดล้มซัดอย่างเดียวซัดล้ม ร้อยแรงนะร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีทั่วไป โอ้โห เซบัสพุ่งเข้าไปตรงหน้าศัตรูอย่างรวดเร็ว และปล่อยหมัด หมัดไร้ปราณีและปล่อยหมัดอย่างรวดเร็วสองครั้งยัดแค่เอ๊ะ ตีสองครั้งเหรอ ปล่อยหมัดสองครั้ง แต่ละครั้งทำ damage เดียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มสถานะ combo ตัว combo นี่นะเป็นแบบ ตัว combo อ่ะเซบัสอ่ะเออ พิฆาตพิฆาต เซบัสพุ่งไปตรงหน้าศัตรูในพริบตาแล้วใช้หมัดเดี่ยวสังหารทำ damage เดี่ยว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายที่เลือกไว้ และทำสถานะชาร์จลอย โอ้ เป็น skill พิฆาตเดี่ยว เป็นท่าตีธรรมดาไม่มีอะไรมาก และเปิด skill พิฆาตทุกครั้งเซบัสจะเปิดโอกาสโจมตี combo จะทำให้ skill พิฆาตที่ปล่อยมีผลต่อยูนิตศัตรูที่ไม่ใช่สิ่งอัญเชิญมามากขึ้นหนึ่งตัว และปล่อย skill พิฆาตและจะคำนวณเป็นการโจมตี combo ใหม่ ตัว combo อะเซบัส บอกแล้วตัว combo ของแท้ เป็นตัว combo อะเหมือน เป็น combo น่าจะเล่นกับ โซกะได้นะ ส่วนสถานะก็โจมตี เอส เอส ป้องกัน เอส เอ พี เอส แต่ที่ผมรู้ระหว่างเซบัสกับอัลเบโดผมคิดว่าอัลเบโดดีกว่าเยอะเลย เยอะมากๆ ก็ถ้าจะสุ่มตัวนี้ให้เล็งอัลเบโดไว้นะ ผมแนะนำให้เล็งอัลเบโดไว้ ก็คลิปนี้ผมก็ไม่ได้ว่า ว่าสองตัวละครนี้อาจจะมารีวิวให้ดูก็ได้ครับ แต่ครั้งนี้ก็มาเป็นคลิปสุ่มเฉยๆนะไม่ได้เล่นสองตัวนี้ให้ดูนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ